Give the ball for four ball. Put in the box. Four นะ Four ball.
1 2 3 4
How many ball คะ
1 2 3 go.
Where is number four? Where is number four คะ โอเค good boy. Four นะ Give me five ball นะ Five ball. Five. One, two, three, four, five. Okay, five. Come back. Come back ค่ะ You can count.
1 2 3 4 5
How many ball? Where is number five? Five. Five have tiger. Five. Okay. Give me the 10 ball. 10, 10 ball. 10 ball นะ One นับด้วยค่ะ Two, three, four, six, Okay. How many คะ 10. Where is number 10? Give to me. Where is number 10? Okay. Give me five. Yeah. Red. The ball. Three นะ อ๋อ another color ก็ได้ Orange, orange one, orange, orange one. Yes. Okay. Give to me. Give to me. You can count.
1 2 3.
Where is number three? Number three. Okay. You can count.
1 2 3.
Where is number three? Number three. Okay. บอลมาให้ครูเปิ้ลสองลูกสองลูกนะคะสองลูกนับเอานะ
เอาสีม่วงใช่ไหมคะ
สีอะไรก็ได้ค่ะ นับด้วยนะ หนึ่ง
สอง
โอเคมาค่ะ ไหนนับให้ครูเปิ้ลสิลูกมีกี่ลูก
หนึ่งสอง
อันไหนเลขสองคะเลขสองมี duck เลขสองมีเป็ดไหนเลขสองคะ duck เป็ดโอเคสองลูก สองลูกนะคะสีอะไรก็ได้สองลูกนับด้วยนะ หนึ่ง สองยังคะ มา ไหนนับให้ครูเปิ้ลฟังหน่อยมีกี่ลูกคะ
หนึ่ง
กี่ลูกคะ นับใหม่ มีบอลสีเหลืองกี่ลูกหนึ่ง มีกี่ลูกคะ จะหนึ่งได้ไงหนึ่งมันก็แค่อันเดียวสิอันนี้มีกี่ลูกคะเนี่ย ไม่ถ้าหนึ่งมันก็ต้องมีอันเดียวอันนี้คือหนึ่งหนึ่งลูกอันนี้มีอีกหนึ่งลูกมันเป็นกี่ลูกคะนับลูกนับ
มาสองอัน
หนึ่ง กี่ลูกคะ ไหนเลขสอง